เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเอาใจคนอื่น เพราะเรามีทางเลือกของตัวเอง และลุงตี่ก็เชื่อว่ามันเป็นความรู้สึกกดดันมาก ที่เราจะต้องปฏิบัติตามมาตรฐานของสังคมที่เราอยู่ เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเอาใจคนอื่น เพราะเรามีทางเลือกของตัวเอง ในชีวิตของเรา เรามักได้รับอิทธิพลจากความคิดเห็นจากความคาดหวังของคนอื่น ของคนรอบข้างเราตลอดเวลา ความคาดหวังของครอบครัว แล้วจากเพื่อนของเรา มันจะทำให้เราตัดสินใจได้ว่าเราจะใช้ชีวิตอย่างไร ซึ่งจริงๆมันไม่ควรเป็นวิธีการนั้นครับ เราไม่ควรดำเนินชีวิตของเราเพื่อเพียงทำให้ผู้อื่นพอใจ แต่เราควรจะดำเนินชีวิตของเราตามความปรารถนาของเรา ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ ตามคุณค่าที่เราเห็นตัวเราเอง การทำตามความคาดหวังเพื่อให้คนอื่นพอใจนั้น ลุงตี่มองเห็นว่ามันทำให้เราขาดความสมหวังหรือขาดความสุขได้ครับ เราให้ความสำคัญกับคนอื่นมากเกินไป จนละเลยความสำคัญของตัวเองหรือความต้องการของเราเอง บางครั้งเราอาจจะรู้สึกไม่พอใจและไม่สมหวัง แล้วเราก็ขุ่นเคืองกับคนรอบข้างมากว่าทำไมมากดดันเราหรือทำไมมาทำให้เราต้องปฏิบัติตัวตามนี้เพื่ออยู่ในสังคมนั้นๆ สิ่งนี้มันจะทำให้เราเกิดอารมณ์ลบ เกิดทัศนคติในเชิงลบได้ แล้วก็เป็นความรู้สึกตึงเครียดอยู่ภายในใจ ลุงตี่จะบอกเลยนะครับว่าเราควรจะตระหนักถึงตัวเอง เราเป็นคนเดียวเท่านั้นที่จะอยู่แล้วก็ได้รับผลของเราเอง ไม่มีใครสามารถจะมาเลือกทางเดินให้เราได้ เราต้องตัดสินใจต้องเดินบนความเชื่อของเรา เราอยู่ในสังคมแน่นอน ถ้าเราประนีประนอมและเราอยู่ในสังคมนั้น เพราะเป็นสังคมที่ช่วยสนับสนุนเรา แน่นอนครับ บางครั้งเราอาจจะต้องประนีประนอมทำตามความคาดหวังของกลุ่มด้วยบางครั้ง แต่ว่าไม่เช่นนั้นเสมอไป เพราะเราก็มีความคาดหวังในตัวเองเช่นกัน เราอาจจะต้องก้าวเดินออกจากจุดนั้นไปในบางครั้ง เผชิญหน้ากับความท้าทายอื่นๆที่มันกำลังตามมา แต่ว่ามันจะเป็นความท้าทายเป็นอุปสรรคที่จะทำให้เราก้าวไปสู่ความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แล้วเราจะสัมผัสถึงความสำเร็จของเราในตัวของเราเองได้ครับ การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวเป็นสิ่งที่จำเป็น แต่คุณไม่ควรจะปล่อยให้ความคาดหวังของทุกคนในครอบครัวมาควบคุมชีวิตคุณ คุณพยายามซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ เลือกในสิ่งที่คุณชอบ เชื่อในสิ่งที่คุณรัก แล้วมันจะเป็นตัวจริงที่แท้จริงของคุณต่อไปครับ เรียนรู้กับคนที่ประสบความสำเร็จ ต้องถามคนที่ประสบความสำเร็จกับลุงตี่ CEO